ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวอำนวยเดชกรเพราะก่อนหน้านี้พีพีกฤษฏ์ได้ออกมาเผยว่าคุณแม่ป่วยรักษาตัว ICU และอัปเดตตอนนี้คืออาการค่อนข้างดีขึ้นแล้วหมอบอกว่าตอนนี้คุณแม่ตอบสนองต่อการรักษาแล้วดีขึ้นเยอะมากๆแล้วได้อ่านข้อความที่หลายคนส่งมาให้เป็นสิ่งที่ดีมากๆต่อครอบครัวในตอนนี้พี่สาวก็ได้อ่านเช่นกันบิวกิ้นเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ดีให้กำลังใจตั้งแต่วันแรกที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลบิวกิ้นเป็นคนที่คอยอยู่กับพีช่วยพีในทุกๆเรื่องจริงๆและเฟนคลับจะทราบกันดีว่านอกจากบิวกิ้นและพีพีจะสนิทกันแล้ว ครอบครัวของทั้งคู่ยังสนิทกันด้วยเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพที่ดีมากๆทีมงานที่นี่ ดอทคอม ขอส่งกำลังใจให้คุณแม่หายป่วยไวๆนะคะส่งกำลังใจให้กับครอบครัวอำนวยเดชกรเพราะก่อนหน้านี้พีพีกฤษฏ์ได้ออกมาเผยว่าคุณแม่ป่วยรักษาตัว ICU และอัปเดตตอนนี้คืออาการค่อนข้างดีขึ้นแล้วหมอบอกว่าตอนนี้คุณแม่ตอบสนองต่อการรักษาแล้วดีขึ้นเยอะมากๆแล้วได้อ่านข้อความที่หลายคนส่งมาให้เป็นสิ่งที่ดีมากๆต่อครอบครัวในตอนนี้พี่สาวก็ได้อ่านเช่นกันบิวกิ้นเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ดีให้กำลังใจตั้งแต่วันแรกที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลบิวกิ้นเป็นคนที่คอยอยู่กับพีช่วยพีในทุกๆเรื่องจริงๆและเฟนคลับจะทราบกันดีว่านอกจากบิวกิ้นและพีพีจะสนิทกันแล้ว ครอบครัวของทั้งคู่ยังสนิทกันด้วยเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพที่ดีมากๆทีมงานที่นี่ ดอทคอม ขอส่งกำลังใจให้คุณแม่หายป่วยไวๆนะคะ